สวัสดีครับ TeeLek กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็จะมา อธิบายเกี่ยวกับตัวบอทเทรดสองตัวนะครับที่ผมทำขึ้นมานะครับ มี FastDCA กับ FastVA นะครับ ก็ วันนี้จะอธิบายจะเอาผลของการเทรดให้ดูก่อนนะครับว่า ตัวบอทเนี่ยทำผลลัพธ์ได้ เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับหลักการทำงานของบอทแต่ละตัวนะครับ ผลการทดสอบย้อนหลังเนี่ยนะครับ ก็พอดีเราใช้กราฟ ห้า นาทีนะครับในการ ในการเทรดเราก็เลยสามารถ backtest ย้อนกลับไปได้ประมาณ สามสิบเจ็ด วันนะครับ ก็จะเป็นอยู่ในโซนของกราฟ อ่าเป็นเราเราจะซื้อที่จุดยอดพอดีนะครับ แล้วก็กราฟก็ร่วงลงมานะครับ หลังจากนั้นกราฟก็ กลับขึ้นมาแล้วก็ทะลุ break all time high ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการทดสอบที่ครบ loop ตั้งแต่ซื้อที่ยอดแล้วก็มันจะอยู่ได้ไหมนะครับ แล้วก็ลงมาที่จุดด้านล่างนะครับ แล้วก็กลับขึ้นมาทำกำไรต่อนะครับ ก็จะได้เห็นว่าบอทตัวนี้ทำงานยังไงนะครับ เริ่มต้นเนี่ยผมจะทดสอบ ทำการซื้อ long อย่างเดียวก่อนนะครับ ก็คือเราจะทำการ ดี ซี เอ long นะครับ ซื้อ long ทีละไม้ทีละไม้ไปเรื่อยๆนะครับ ตาม ตามจุด oversold นะครับ อ่าก็คือจุดสีฟ้าตรงนี้นะครับ เป็นจุดซื้อนะครับ ก็คือถ้าเกิดมีการขายมากเกินไปเนี่ย เราก็จะทำการรับซื้อนะครับ ก็ขายมากเกินไปรับซื้อ แล้วก็ซื้อหนึ่งครั้งแล้วเราก็จะเว้นระยะห่างออกไปนะครับ เพราะว่าอ่ามันมันอาจจะซื้อติดกันอย่างเงี้ยนะครับ เกิดหลายจุดขึ้นมา เราก็จะซื้อแค่ครั้งเดียวพอนะครับ แล้วก็เว้นเว้นแล้วก็ซื้อเว้นแล้วก็ซื้อเว้นแล้วก็ซื้อไปเรื่อยๆนะครับ หลักการนี้ก็จะทำให้เราสามารถซื้อเก็บของได้ในราคาที่ถูกนะครับสำหรับการซื้อซื้อลองนะครับ เราก็ซื้อเก็บไปเรื่อยๆเนาะมันยิ่งลงเราก็ยิ่งซื้อนะครับ อ่าแล้วก็ สุดท้ายก็กราฟก็พุ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ มาเป็นบวกได้นะครับ ทีนี้ ถ้าเราซื้อลองอย่างเดียวเนี่ยนะครับ บน บนฟิวเจอร์ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เนี่ยก็จะทำให้เราติดลบเยอะนะครับ จากผลการทดสอบเนี่ยเงิน หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ก็เราจะได้กำไรมา แปดร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ก็ทำกำไรได้ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ว่าก็จะดอดาวไป ลบ หกร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ก็ดอดาวหมายถึงว่า พอร์ตเวลาเราซื้อแล้วเนี่ยพอร์ตมันติดลบลงมานะครับ พอร์ตมันติดลบลงมา ก็ถ้าเงิน หนึ่งพัน บาทแล้วลบไป หกร้อยแปดสิบ เนี่ยเราก็จะเหลือประมาณ สามร้อย นะ ก็ พอร์ตจากเต็มๆเนี่ยแล้วเราซื้อแล้วมันก็ติดลบลงมาเหลือ สามร้อย ก็ น่ากลัวเหมือนกันใช่ไหมเศร้าเศร้าน่าดูเหมือนกันแล้ว เราก็จะมีความเครียดนะครับว่าเอ้ยมันจะลงมาต่อไหมพอร์ตจะแตกไหมอย่างเงี้ยนะครับ ก็การซื้อ long เฉยๆเนี่ย ก็การการซื้อ ดี ซี เอ long ด้านเดียวเนี่ยก็ก็จะทำให้เราค่อนข้างเครียดนะครับ เวลากราฟมันลงเนาะ แล้ว แล้วยิ่งยิ่งลงเรายิ่งซื้อเพิ่ม ยิ่งลงเรายิ่งซื้อเพิ่มด้วยเนี่ย ก็ เวลา เวลามันลงเราก็จะยิ่งยิ่งเศร้ายิ่งกลัวนะครับ ก็จะประมาณนี้ การเทรด long ด้านเดียวเฉยๆ แล้วก็ การทำ ดี ซี เอ เนี่ยก็จะค่อนข้างอันตรายมากนะครับ แล้วก็อีกตัวเลขหนึ่งก็คือตัว max drawdown use นะครับ แล้วก็ margin นะครับ ตัวนี้ผมคำนวณจาก margin ก็คือตัวเงินที่เราใช้ซื้อนะครับ ก็คือเงินที่เราใช้ซื้อรวมกับที่มันติดลบนะครับ เป็นเท่าไหร่นะครับ ก็คือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่า ถ้าเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ย เราจะเหลือประมาณไม่ถึง หนึ่งร้อย ก็คือเงินที่เป็น available นะครับ เงินที่เราสามารถใช้ได้เนี่ย จะเหลือ สองร้อย นิดๆ จาก หนึ่งพัน บาทเนี่ย เราจะเหลือเงินแค่ สองร้อย นิดๆ ในการเอาไว้ซื้อต่อนะครับ ก็มันก็จะรวมเงิน margin ที่เราใช้ซื้อด้วย รวมกับตัว ที่มันติดลบดอดาวลงมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบการซื้อ long ดี ซี เอ ตัวนี้นะครับ พอร์ตก็จะลดลงมาจนเหลือ available ประมาณ สองร้อย กว่า นั่นหมายความว่าเราจะมีเงินมีกระสุน อยู่แค่นี้นะครับ อยู่ประมาณนี้สองร้อย กว่าครับ ก็เรียกว่าแน่น ๆ เลยนะครับ เสี่ยงเสี่ยงพอสมควรนะครับ ถ้ามันลงมาอีก เนี่ยก็มีโอกาสพอร์ตแตกได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ เราก็ ลง record ไว้ก่อนเนาะว่า profit ได้ประมาณนี้นะครับ drawdown profit แปดร้อย drawdown หกร้อย ลบหกร้อยนะครับ แล้วก็ margin ก็ลบเจ็ดร้อยนะครับ ก็เหลือเงินที่เอาไว้ใช้สำหรับ นี้ก็จะประมาณ สองร้อย นะครับ โอเค ถัดมาครับ ก็ เราจะยังซื้อ long เหมือนเดิมอยู่นะครับ เหมือนตัวแรกที่อธิบายไปเนาะ แต่ว่า ตอนที่เราซื้อ long เนี่ย แล้วมันร่วงลงเนี่ยนะครับ เราจะมีการ hedging ด้วยนะครับ hedging ก็คือการที่เราจะซื้อ short ในไม้ที่เท่า ๆกันเนาะ เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเวลามันลงต่อเนี่ย พอร์ตเราจะได้ไม่แตกนะครับ ก็ เราจะมีเส้น เส้นสีฟ้าด้านบนนะครับ แล้วก็เส้นสีส้มด้านล่างนะครับ ก็เป็นเส้นที่ เราจะ hedging นะครับ hedging ก็คือสัญญาณสีแดง เส้นสีแดงตรงนี้นะครับ เส้นสีแดงตรงนี้ ตัวนี้ก็คือเปิด เปิด short นะครับ ตัวนี้ก็ปิด short เปิด short ปิด short ไปเรื่อยๆเนาะ ก็คือถ้ามันตัดเส้นสีฟ้าลงมาเนี่ย เราก็จะทำการเปิด short นะครับ เราก็ตัดขึ้น เราก็จะปิด short นะครับ เพื่อที่เพื่อที่จะเปิดปิด hedging เนาะ อ่าถึงตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว ถ้ามันลงมาถึงทะลุลงมาด้านล่างนะครับ เป็นเส้นเส้นสีส้มนะครับ ผมอยากให้ให้ลอง จินตนาการว่าเส้นสีฟ้านี่ก็คือเป็นเป็นพื้นดินก็แล้วกันเนาะเป็นพื้นระดับน้ำทะเลแล้วกันเนาะ ส่วนถ้าถ้าต่ำกว่านี้คือเหวละนะครับ คือทะลุลงไปนี่คือจะจะเป็นเหวละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว short ของเราเนี่ยนะครับ ถ้าทะลุลงไปนะครับ แล้วทะลุขึ้นมาเราจะทำการขาย short ทำกำไรนะครับ เราจะได้กำไรจาก short ตรงนี้ด้วยนิดนึงนะครับ อ่าโอเค เสร็จแล้วพอมันพุ่งขึ้นมานะครับ เราก็จะปิด เราก็จะปิด short นะครับ แล้วแล้วเราก็จะเหลือ long ด้านเดียว เราก็บวกขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ตัวเส้นเนี่ยมันก็จะยกตาม แล้วก็จะมีการ hedging นิดหน่อยครับ ประมาณนี้ แล้วมันก็พุ่งขึ้นต่ออย่างเงี้ยนะครับ เส้นนี้ก็จะยกตามขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ โอเค ผลการเทรดของตัว hedging ด้วยนะครับ ก็ เราก็จะได้กำไรมากขึ้นเนาะ ได้กำไร หนึ่งพัน นะครับ โอ้แล้วก็ดอดาวสี่ร้อยนะครับ แล้วก็ประมาณ ห้าร้อย เนาะ แล้วก็ ดอดาว รวมกับ margin เงินที่ใช้ทั้งหมดนะครับ ประมาณประมาณ หกร้อย นะครับ อ่าโอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็สังเกตว่า กำไรเราจะเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าเราได้กำไรจากการ short ด้วยตรงนี้มานะครับ ก้อนหนึ่งเนาะรวมกับการที่ ดอดาวต่ำลงนะครับ เพราะว่า ดอดาวเราต่ำลง เพราะว่าตอนที่ตอนที่เราซื้อ long ไว้แล้วมันร่วงลงมาเนี่ย เรามีการ hedging short มันก็จะหักล้างกันเป็นศูนย์เนาะทำให้ดอดาวเราต่ำลงนะครับ เงินเมื่อดอดาวต่ำลงเงินที่ใช้ก็ก็อาจจะเพิ่มขึ้นหน่อย แต่ว่าก็จะใช้เงินที่น้อยลงนะครับ ก็ สำหรับตัวนี้เป็น กลยุทธ์ที่เรียกว่า fast fast ดี ซี เอ นะครับ ก็ ก็คือเราจะทำการ ดี ซี เอ long พร้อมกับทำการ hedging short ไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถทำทำ ดี ซี เอ บน Future หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ได้นะครับ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดี ดอดาวก็ไม่สูงมากนะครับ โอเค ตัวถัดมาเราลืมอันเก่าที่เล่าไปไปก่อนนะครับ ตัวถัดมาเราจะใช้ long อีกคู่หนึ่งนะครับ ก็คือเราจะมี สอง คู่นะครับ ก็คือ บี ที ซี ยู เอส ดี ที กับ บี ที ซี ยู เอส ดี ซี นะครับ สอง คู่ นะครับ ตัวนี้ตัว วี เอ นะครับ เราจะ เป็น บี ที ซี ยู เอส ดี ซี นะครับ ก็ใช้อีกคู่หนึ่งเทรดเทรดร่วมกันเนาะ ทีนี้ตัว วี เอ เนี่ยทำงานยังไงนะครับ ตัว วี เอ จะทำงานก็คือ มันจะทำการซื้อแล้วก็ขาย ในรอบสั้นๆนะครับ เพื่อที่จะทำกำไร ในในช่วง sideway นะครับ อ่าลืมอธิบายไปก็คือส่วนของ ดี ซี เอ เนี่ยส่วนของ FastDCA เนี่ย ก็มันจะทำงานได้ผลดีก็คือ เมื่อกราฟมันร่วงลงมาแล้วก็กลับขึ้นมาด้านบนนะครับ ถ้าถ้ากราฟมัน sideway อยู่เยอะๆเนี่ยเราก็จะยังไม่ได้ profit ถูกไหมเพราะว่าเราเราซื้อ long เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้รอจนกว่ามันจะยกขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงที่เป็น sideway นานๆเนี่ยเราจะ เราจะทำกำไรไม่ได้นะครับ เราก็จะต้องรออย่างเดียว ผมก็เลยสร้างตัวบอทตัวที่ สอง ขึ้นมาก็คือตัว FastVA นะครับ ที่จะทำงานเป็น อ่าซื้อถูกขายแพง ซื้อถูกขายแพงไปเรื่อยๆเนาะหลักการก็ อ่าก็คือเราจะซื้ออ่า long ยู เอส ดี ซี นะครับ บี ที ซี ยู เอส ดี ซี หนึ่งไม้อ่าหนึ่ง หนึ่งก้อนนะครับ เสร็จแล้วถ้ามันลงถ้าถ้าถ้ามูลค่ามันลดลงนะครับ เราก็จะซื้อเพิ่มนะครับ อ่าซื้อเพิ่ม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 ไปเรื่อยๆ ยิ่งลงเราก็จะยิ่งซื้อเพิ่ม เพื่อรักษามูลค่าให้มันเท่าเดิมนะครับ จากตอนแรกที่เราซื้อไว้เนาะ พอ พอเราซื้อแล้วมันกราฟมันลงมูลค่าก็ลดลง เราก็ซื้อซื้อจำนวนเพิ่มเข้าไป เพื่อที่ว่าเราจะได้มีมูลค่าเท่าเดิมเนาะ ทีนี้พอ พอกราฟมันเริ่มขึ้นเนี่ยพอมันเริ่มบวกนะครับ มูลค่าก็จะสูงกว่ามูลค่าตอนเริ่มต้นละ เราก็จะทำการวงกลมนี้ก็คือเป็นการขายออกนะครับ อ่ากลมๆนี้คือขายออก เราก็จะทำการทำทำกำไรนะครับ เราก็จะซื้อถูกขายแพงนะครับ พอมันร่วงอีกเราก็ซื้อเพิ่มนะครับ อ่าไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็เราก็จะมีการ อ่า hedging ด้วยนะครับ ก็คือถ้ามันถ้ามันตัดเส้นตรงนี้ก็จะเหมือนกับตัว FastVA เนาะก็คือเราเราก็จะทำการเปิด short นะครับอ่าเปิด short ปิด short เปิด short ปิด short ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตัว FastVA เนี่ย อ่าสังเกตว่าพอเราเปิด short ปุ๊บ เราก็จะมีการ พอพอ short ปุ๊บแล้วมันก็ได้กำไรใช่ไหมมันก็บวก นะครับ เราก็มีการขายออกด้วย ขายออกทำกำไรด้วยนะครับ เห็นไหมฮะตึ๊ดตึ๊ด เสร็จแล้วพอมาถึงตรงนี้ พอมันตัดขึ้นเหมือนเดิมนะครับ เราก็ปิด short แล้วเราก็จะเหลือแค่ตัว long นะครับ โอเค ทีนี้ตัว long ของ FastVA เนี่ย พอตัดลงมาปุ๊บ ตัดลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะมีการขาย short ออกนะครับ เป็นขายเป็น cut loss เนาะขาดทุนนะครับ แต่พอ แต่พอมันตัดกลับขึ้นมาเหมือนเดิมเนี่ย เราก็จะเปิด long ไว้กลับมานะครับ ในในปริมาณเท่าเดิม เสร็จแล้วพอเปิด long กลับเข้ามาเนี่ย มันก็จะเริ่มขายทำกำไร ขายทำกำไรอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็พออันนี้ก็ hedging ต่อ ตรงนี้ก็จะ ตัวนี้ก็จะค้างเอาไว้ แล้วก็ถ้ามันพุ่งขึ้นนะครับ เราก็จะขายทำกำไร ขายทำกำไรไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ขายทำกำไร อ่า แบบนี้นะครับ โอเค ก็ทีเนี้ย สำหรับของตัว FastVA นะครับ ก็คือข้อดีของมันก็คือมันจะทำการซื้อถูกขายแพง ซื้อถูกขายแพงเนาะ แล้วก็ถ้าถ้ากราฟวิ่งอยู่ในช่วง sideway เนี่ย มันก็จะทำกำไรให้เราได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดกราฟมันพุ่งขึ้นใช่ไหม ตัว FastVA เองเนี่ยจะปิด short เปิด long ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้โซนนี้ที่ที่กราฟพุ่งขึ้นเนี่ย มันจะทำการปิดปิด short สีเหลืองนะครับ เราก็มี long อยู่แล้วนะครับ เราก็จะมี long วิ่งขึ้นไปก็ทำกำไรได้เหมือนกัน ส่วนถ้ามันลงล่ะอ่าตรงจุดนี้นะครับ ก็เราก็จะปิด long เห็นไหมครับ เราก็จะปิด long แล้วเราก็จะมี short สีเหลืองตรงนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอ่าถ้ากราฟมันร่วงลงแรงๆนะครับ หรืออ่าหรือแบบดิ่งลงเหวเลย เราก็จะยังมีไม้ short อยู่หนึ่งไม้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรานำมาเทรดคู่กับตัว FastDCA ถ้าเป็นขาลงเนี่ยนะครับ ตัว FastDCA ก็จะ hedging อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะ hedging แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะไม่ไม่ได้มีกำไรอะไรนะครับ แต่ว่าตัว FastVA เนี่ยถ้ามันลงแรงๆปุ๊บเราก็จะมีกำไรจากขาลงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวตัว FastVA เนี่ยก็จะทำงานในส่วนของการสร้าง profit กำไรเล็กๆนะครับ แล้วก็ถ้าลงถ้าลงก็จะมีกำไรเหมือนกัน ถ้าขึ้นก็จะมีกำไรเหมือนกันนะครับ ตัว FastVA ก็เลยเป็นตัวที่จะทำกำไรให้เราได้เรื่อยๆนะครับ ส่วน FastDCA ก็คือจะเป็นการออม เป็นการสะสมยิ่งลงก็จะยิ่งซื้อนะครับ พอเป็นขาขึ้นปุ๊บเราก็จะได้กำไรก้อนโตๆนะครับอ่ะทีนี้มาดู Profit ของตัว FastVA นะครับ ก็จะได้อ่าสามสิบเจ็ด วันนะครับ ก็จะได้ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับ ติดลบติดลบ ห้าร้อย แล้วก็ใช้เงินไป เจ็ดร้อย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็จะได้กำไรน้อยกว่าตัว FastDCA อยู่นะครับ ซึ่งซึ่งจริงๆ พอดีว่าตัวการ backtest เนี่ย มันเป็นการกราฟย้อนหลังแล้วก็ซื้อแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นมาใช่ไหมครับ ตอนที่มันขึ้นมาบวกเนี่ย Fast V FastDCA เนี่ยจะได้กำไรมากกว่านะครับ ส่วนของ FastVA ก็จะได้กำไรเหมือนกัน แต่ว่าในช่วงที่เป็น sideway เนี่ย Fast FastVA จะทำกำไรได้มากกว่าตัว FastDCA นะครับอ่าทีนี้ถัดมาผมก็เลยเอาตัวบอททั้งสองตัวเนี่ยมาเทรดร่วมกันนะครับ ก็โดยใช้จากเงิน หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ เราก็แบ่งคนละครึ่งเนาะห้าร้อย กับ ห้าร้อย FastDCA ห้าร้อย Fast FastVA ห้าร้อย นะครับ เอามาเทรดร่วมกันเนาะ Profit ก็จะลดลงมาหน่อยนะครับ เป็น หกร้อย แล้วก็มีดอดาวหกร้อย แล้วก็เงินที่ใช้ เจ็ดร้อยอ่าข้อดีของการใช้บอทสองตัวนี้ร่วมกันก็คืออ่าถึงแม้ว่า Profit โดยรวมเนี่ยมันจะน้อยกว่านะครับ แต่ว่า อ่าเราจะมีโอกาสที่ ถ้าเกิดกราฟมันไม่วิ่งเลยนะครับ มัน sideway อยู่ตลอดเวลาเนี่ย เราก็จะมีเงินจากส่วนของเป็นของ FastVA นะครับ ส่วนถ้ามันเกิดการวิ่งขึ้นนะครับ เราก็จะได้กำไรจากตัว FastDCA เยอะนะครับ แล้วก็ถ้ามัน มีการวิ่งลงนะครับ เราก็ยังทำกำไรจากตัว FastVA ได้นะครับ แล้วก็ถ้าวิ่งลงจริงๆเนี่ย ตัวตัว FastDCA เองก็จะทำการเก็บของได้เต็มที่มากขึ้นนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็ อธิบายผลการทดสอบของบอททั้ง สอง ตัวประมาณนี้นะครับ ก็ ในผลการทดสอบย้อนหลังเนี่ยนะครับ สามสิบเจ็ด วันนะครับ เราสามารถทำกำไรได้ประมาณ หกร้อย เหรียญนะครับ จากเงิน หนึ่งพัน เหรียญก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็มีมีดอดาวลงมาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ อ่าถ้าเกิดว่าใครที่ กังวลว่าตัวบอทมันจะติดลบเยอะนะครับ ก็เราก็สามารถใช้ใช้เงินให้น้อยลงได้นะครับ ใช้ความเสี่ยงที่น้อยลงได้ ผลตอบแทนก็อาจจะน้อยลงนะครับ อ่าเพราะว่าเดือนเดือนหนึ่งได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับ เราอาจจะแบบอ่าเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ พอเราก็จะลดเงินที่ใช้ลงมานะครับ ก็ ให้บอทมันเทรดได้นะครับ ข้อข้อสำคัญของตัวการเทรดบนฟิวเจอร์ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ก็คือถ้าเราอยู่รอดได้เนี่ยยังไงเวลาขาขึ้นเนี่ยมันมันบวก หนึ่งร้อย เอ็กซ์ อยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็สะสมสะสมไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเรา วางแผนให้บอทมันทำงานแล้วก็อยู่รอดได้เนี่ยตอนที่เรา กำไรเนี่ยเราก็จะกำไร ทบต้นไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ อ่าโอเคครับ ก็ คิดว่าน่าจะ พอเข้าใจบ้างนะครับ ถ้าเกิดใครสงสัยหรือมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจจะมาอธิบายเป็นวิดีโอรอบที่สองก็ได้นะครับ ถ้าถ้าเกิดมีใครที่ยังไม่เข้าใจจริงๆนะครับ เดี๋ยวอธิบายเพิ่มได้นะครับ โอเคเราก็เดี๋ยว คลิปหน้าก็เดี๋ยวจะมา อธิบายหลักการทำงานแบบละเอียดอีกทีนึงนะครับ ของบอททั้งสองตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจจะ ใช้บอทร่วมกันนะครับ ก็สามารถติดต่อ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ ก็ยังมีพื้นที่ว่างให้ใช้ด้วยกันได้อยู่นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ